Are you ready?
สวัสดีค่ะทุกคน Riztar Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพักผ่อนกันที่โรงแรม Hard Rock พัทยาค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ เก็บกระเป๋าตามกันมาเลยค่ะ โรงแรม Hard Rock พัทยานะคะ ตั้งอยู่ที่พัทยากลางค่ะ ริมถนนพัทยาสาย 2 นะคะ แค่เราเดินข้ามถนนนะคะ ก็จะถึงชายหาดค่ะ โรงแรม Hard Rock นะคะ ก็ร็อกสมชื่อเลยค่ะ เพราะว่าการตกแต่งของทางโรงแรมนะคะ ก็จะเป็นสไตล์ rock and roll ค่ะ เน้นสีโทนมืดนะคะ พอเราเข้ามานะคะ เราก็จะเห็นกีตาร์ของศิลปินท่านต่างๆนะคะ ติดอยู่ตรงตามกำแพงค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางโรงแรมนะคะ ก็จะมีเสื้อผ้านะคะ แล้วก็เครื่องดนตรีที่เป็นของจริงของศิลปินดังระดับโลกนะคะ ให้เราได้รับชมกันด้วยค่ะ และเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่มาถึงโรงแรม Hard Rock แล้วนะคะ อยากเล่นกีตาร์เนี่ยก็สามารถแจ้งทางพนักงานได้เลยนะคะ ทางพนักงานเนี่ยก็จะนำกีตาร์นะคะ ที่เพื่อนๆชื่นชอบนะคะนำขึ้นไปส่งที่ห้องพักให้เล่นได้ค่ะ มุมนี้นะคะก็คือเครื่องดนตรีนะคะ แล้วก็เป็นกีตาร์นะคะ เพื่อนๆถูกใจตัวไหนนะคะ ก็แจ้งกับทางพนักงานได้เลยค่ะ ระหว่างที่เรารอห้องพักนะคะ เราก็มาเดินชมบริเวณรอบๆของทางโรงแรมกันนะคะ จุดเด่นนะคะ ก็จะเป็นตัวกีตาร์อันใหญ่ยักษ์นะคะ อยู่ตรงริมสระว่ายน้ำนี้ค่ะ ในช่วงที่เรากำลังรอห้องพักนะคะ ทางพนักงานนะคะ ก็แจ้งว่าเราสามารถลงไปเล่นที่สระว่ายน้ำก่อนได้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องซาวน่านะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้บริการได้ค่ะ พอเดินตรงไปนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นปีนหน้าผานะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันค่ะ ลานกิจกรรมตรงนี้นะคะ ก็เปิด 10 โมงนะคะ แล้วก็ปิด 6 โมงเย็นค่ะ อันนี้ก็เป็นปีนหน้าผาเนาะก็เป็น activity ของทางโรงแรมค่ะ เรามาถึงโรงแรมนะคะ ก็ประมาณเกือบเที่ยงแล้วนะคะ เราก็ขอเติมพลังก่อนค่ะ วันนี้นะคะ เราก็สั่งส้มตำนะคะ แล้วก็ยำนะคะ จากร้าน After ยำมาทานค่ะ เพราะว่ามาถึงชลบุรีแล้วเนี่ยเราก็อยากลองทานดูนะคะ แต่ว่าอันนี้เราสั่งเป็น Delivery เข้ามาทานนะคะ อยากบอกว่าหน้าตาน่ารับประทานทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยำแซลมอนนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบคอหมูย่างนะคะ น่าทานทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็สดทุกอย่างเลยค่ะ พอเรารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มีแรงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูห้องกันนะคะ เพื่อนๆสามารถแจ้งพนักงานได้นะคะ ว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนไม่สูบบุหรี่นะคะ ก็สามารถเลือกชั้นที่ไม่สูบบุหรี่ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ห้องพักเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราพาเข้ามาดูก่อนเลย
ให้ดู รอบๆห้องก่อนนะคะ อันนี้มี ที่ติดผนังนะคะ ก็จะมีรูป กีตาร์ วิวข้างนอก วางของก็ อันนี้นะคะก็จะเป็นเตียงคู่นะคะ ดีๆ ถ้าจากประตูเข้ามานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนตู้เสื้อผ้าเนาะ มีที่แขวน มีเสื้อ มีชุดคลุม มีร่มให้นะคะ ดูสิตรงนี้มีอะไรบ้างเอ่ย อ๋อ มีไดร์เป่าผม อ๋อ มีอะไรอีก ก็มี slipper ให้นะคะ
ตรงนี้นะคะก็คือห้องน้ำนะคะ มองออกไปนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ เตียงนอนแล้วก็มีม่านปิดด้วยนะคะ
ที่ปิดนะ อยู่ตรงนี้ข้างๆนะคะ ดึงลง ปิดละ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะคะ มีสบู่ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นสบู่นะคะ แชมพูนะคะ แล้วก็ครีมค่ะ
ห้องอาบน้ำมีฝักบัว shower เนาะ มี ฝักใหญ่ฝักเล็กนะคะ น้ำร้อนน้ำเย็น นี่ ชักโครกมีที่ฉีดนะคะ มีสายฉีดชำระนะคะ ชอบมาก มีแชมเปญ ดูซิตรงนี้ อาหารเช้า อันนี้ก็ถ้า หิวก็สั่งได้นะคะ แต่ว่าไม่หิว Facility อันนี้เสียตังค์นะคะ อันนี้ก็น่าจะเสียตังค์เนาะ แต่ว่าอันนี้ฟรี ดูตู้เย็นสิ ในตู้เย็นนะคะ หมอนนะคะก็จะเป็น รูปเทป กีตาร์ เตียงหนึ่งก็มี3ใบนะคะ นี่ วิวบรรยากาศข้างนอกนะคะ เปิดม่านก่อน มองออกไปนะคะ ก็จะเป็น วิวทะเล สวยงาม นิดนึงค่ะตรงนี้ จะมีอะไรไหม ไม่มีนะคะ เหมือนเป็นที่เก็บของเฉยๆ
สวัสดีเช้าวันที่2นะคะ ที่เรามาพักที่โรงแรม Hard Rock พัทยาค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆมาทานอาหารเช้ากันค่ะ ห้องอาหารนะคะก็จะอยู่ที่ชั้น G ของทางโรงแรมนะคะ เปิดตั้งแต่ 6 โมงค่ะถึง 10 โมงนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกชมเลือกรับประทานได้ตามใจชอบเลยค่ะ อาหารนะคะก็มีหลากหลายเลยค่ะ น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสลัดนะคะ แล้วก็มีโยเกิร์ตค่ะ ส่วนเมนูนี้นะคะน่าจะเป็นไก่ผัดขิงนะคะ แล้วอันนี้อะไรเอ่ยไหนดูซิ อันนี้เหมือนอะไรไม่รู้อะ <laughs> ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนมะเขือเทศทรงเครื่องหน่อยๆนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นมันฝรั่งค่ะ นี่เบคอนทอดเรียบร้อย แล้วนี่ก็จะเป็นผลไม้นะคะเพื่อนๆ และนี่ก็คือจานอาหารเมนูเช้าของเรานะคะ มี2จานค่ะ ไข่2ฟองจัดเต็มไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแกงกะหรี่นะคะ แล้วก็ทานน้ำส้มกับนมค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมกาแฟและชานะคะ อันนี้ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถสั่งกับทางพนักงานได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็ทานเป็นเกาเหลาค่ะ แล้วก็เกาเหลาใส่ลูกชิ้นนะคะ ส่วนหม้อนี้นะคะก็จะเป็นข้าวต้มค่ะ ข้าวต้มน้ำเยอะมากเพื่อนๆ <laughs> ตรงนี้คืออะไร ไหนดูซิ อันนี้เหมือนเป็นโจ๊กเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงเครื่องเคียงนะคะ ที่ทานกับข้าวต้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกขนมจีบฮะเก๋าค่ะ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนตรงนี้นะคะซาลาเปาค่ะ น่าจะไส้ครีมเนาะ เป็นจุดสีเหลืองนะคะ แล้วนี่อะไรเอ่ย ปลาท่องโก แล้วนี่ก็จะเป็นน้ำเต้าหู้ค่ะ ร้อนๆเลยนะคะเพื่อนๆ พอทานของคาวเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ตามด้วยของหวานค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะทานนมสดกับคอนเฟกค่ะ แล้วก็จะเป็นขนมปังนะคะ พอเรารับประทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ขึ้นกลับมาที่ห้องพักค่ะ เพื่อที่จะมาเปลี่ยนชุดนะคะ เป็นชุดว่ายน้ำค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาว่ายน้ำกันช่วงเช้าค่ะ ช่วงเช้านะคะ ก็จะมี คนนะคะ มาลงเล่นสระว่ายน้ำกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นวิวบรรยากาศรอบๆของทางสระว่ายน้ำนะคะ มองขึ้นไปนะคะ ก็จะเห็นเป็นโรงแรม Hard Rock ค่ะ เป็นห้องพักนะคะ เราก็ขอตัวเล่นสระว่ายน้ำก่อนนะคะเพื่อนๆ พอเราเล่นน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปห้อง steam แล้วก็ห้องซาวน่ากันค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องซาวน่านะคะ
อันนี้นะคะก็คือห้องซาวน่า เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ข้างในนะคะ ร้อนมาก ไอร้อน เดี๋ยวกลัวโทรศัพท์พังแต่ให้ดูนิดหน่อย มืดแล้วนะคะ มองไม่เห็นอะมันจะมีถ่านหินเนาะถ้าอยากให้ร้อนก็เพิ่มน้ำนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ ขอจากห้องซาวน่านะคะ ก็จะเป็นบ่อน้ำเย็นนะ ไอขึ้นโทรศัพท์เลย อันนี้บ่อน้ำเย็นนะคะ เราต้องลงไปจุ่มประมาณ3ครั้งเนาะพาไปดูห้อง steam ค่ะ อันนี้มีฝักบัวให้ด้วยนะแบบ เย็นแล้วก็มาล้างตัวเนาะ แล้วก็อันนี้ห้อง steam ค่ะ นี่ห้อง steam ไม่มีคนเนาะ โอเคเท่านี้ค่ะ
เราก็ steam แล้วก็ซาวน่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งของสระว่ายน้ำนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชายหาดเทียมนะคะของทางโรงแรมค่ะ ก็เพื่อนๆท่านไหนนะคะที่มาพักนะคะ ก็สามารถมาเดินเล่นตรงนี้ได้เลยนะคะ มาเล่นที่สวนสนุกตรงนี้ได้นะคะ ก่อนกลับนะคะ เราก็มาแวะทานอาหารนะคะ รองท้องนะคะ ที่โรงแรม Hard Rock ค่ะ วันนี้นะคะเราก็สั่งเป็นผัดไทยนะคะ ผัดไทยกุ้งค่ะ กุ้งตัวใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพิซซ่านะคะ พิซซ่าหน้าทะเลค่ะ อยากบอกว่ากลิ่นหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยส้มตำไก่ย่างค่ะ จัดเต็มมากๆเลยค่ะ มาพักผ่อนที่พัทยานะคะ ก็อยากบอกว่าสนุกค่ะ แล้วก็พักผ่อนเต็มที่เลยค่ะ สำหรับครั้งหน้านะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปกินไปช็อปหรือนำเสนอเรื่องราวอะไร ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ Riztar Channel ด้วยค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย